เป็นเวลากว่า ห้าสิบ วันที่ศูนย์การเรียนรู้เด็กเมียนมามิตาเยะจังหวัดสุราษฎร์ธานีถูกคำสั่งให้ปิดค่ะ ซึ่งการปิดศูนย์การเรียนรู้ครั้งนี้มีการอภิปรายในสภาแล้วก็คำวิจารณ์จากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชน ว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กหลายด้าน สกู๊ปเดินทางมาถึงตอนที่สามแล้วนะคะ ปิดศูนย์มิตาเยะผลักลูกแรงงานเป็นแรงงานเด็กติดตามได้กับคุณพรทิพย์ม่วงใหญ่ค่ะ
ผ่านมากว่า ห้าสิบ วัน ศูนย์เรียนรู้มิตาเยะถูกสั่งปิด เช่นเดียวกับศูนย์อื่นๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ปิดตัวเองเพราะความกลัว ทำให้เด็กเมียนมากว่า สองพัน คน หยุดพัฒนาการเรียนรู้ไปด้วย เด็กเมียนมาในประเทศไทยมี สาม กลุ่ม คือกลุ่มที่เกิดในไทย กลุ่มที่ลงทะเบียนติดตามแรงงานมา และกลุ่มลูกหลานแรงงานที่ไม่ได้ลงทะเบียน ซึ่งคาดว่ามีประมาณ หนึ่งแสน คนทั่วประเทศ
สิ่งที่เราเจอเพิ่มมากขึ้นในช่วงหลังก็คือช่วงหลังจากในสถานการณ์ความรุนแรงพม่าเกิดขึ้นก็คือ เด็กกลุ่มนี้จำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าไปเป็นแรงงานในในภาคการผลิต ก็คือเราพบว่าในพื้นที่ชายแดนเด็กบางส่วนก็ไปช่วยพ่อแม่ทำงานใน ในไร่
ตามหลักการแล้ว ประเทศไทยเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐมีหน้าที่ดำเนินการตามข้อตกลงระหว่างประเทศที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดขึ้น คือต้องไม่เลือกปฏิบัติ คำนึงประโยชน์สูงสุดของเด็กสี่ด้าน การปิดศูนย์มิตรเยะ องค์กรด้านสิทธิมองว่ารัฐได้ล้มเหลวต่อหลักการคุ้มครองเด็กทั้งสี่ด้าน สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยยื่นถอนข้อสงวน อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กในข้อที่ ยี่สิบสอง
แปลว่าเด็กทุกคนนะคะที่ลี้ภัยประหัตประหารมาเนี่ยสมควรที่จะได้รับความช่วยเหลือตามด้านมนุษยธรรมแล้วก็คำนึงถึงตัวเด็กเป็นหลัก
ซึ่งเป็นการยกระดับการคุ้มครองเด็กทุกเชื้อชาติ แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ ห้า วัน รัฐได้ปิดศูนย์มิตาเยะ
ครับเราใช้หลักรัฐศาสตร์มาตลอด นะครับแต่กรณีที่ มีคนร้องนะครับเราก็ปฏิบัติเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ในส่วนของการจะขัดหรือไม่ขัดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่กรณีของกระทรวงศึกษาก็คือเมื่อมีคนร้อง นะครับเราก็ปฏิบัติตามตามตามกฎหมาย ครับ
การปิดศูนย์ยังขัดต่อปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ด้านการมีชีวิต การศึกษา และเสรีภาพในการแสดงออก
เป็นเรื่องของการลิดรอนสิทธิ์ในการที่จะแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของเขา
เมื่อพิจารณาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในมาตรา ยี่สิบสอง ระบุว่าเด็กทุกคนต้องได้รับการคุ้มครอง ไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม การปิดศูนย์ทำให้ไทยเกิดความเสี่ยงถูกจับตามองในเรื่องแรงงานเด็กอีกครั้ง เพราะไทยเป็นสมาชิกที่ต้องดำเนินการป้องกันและขจัดการใช้แรงงานเด็กในทุกรูปแบบที่เลวร้าย ตามอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ไอ แอล โอ
พอเด็กไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่เด็กบางคนจะต้องไปช่วยงานพ่อแม่นะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรจะเทียบไปนะอันที่สองก็คือ กระบวนการในการรองรับ เรื่องการศึกษาในอนาคตของเด็กเนี่ย มันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ค่อนข้างสูง
ศูนย์การเรียนรู้ที่รองรับลูกหลานแรงงานข้ามชาติ คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในอดีตของจังหวัดสมุทรสาคร ที่ทำให้ไทยถูกถอดออกจากบัญชีประเทศที่มีการใช้แรงงานเด็กในภาคประมง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกลับพบว่าลูกแรงงานที่ไม่ได้ไปเรียน กลายเป็นแรงงานเด็กโดยไม่ได้ตั้งใจ
อุตสาหกรรมยางพารายางพาราโดยประเทศไทยก็ค่อนข้างจะ ส่งออกค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้ในแง่ของการเฝ้าระวังหรือการจับตามองในอุตสาหกรรมยางพาราเรื่องการใช้แรงงานเด็กหรือการใช้แรงงานบังคับเนี่ยมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะมันเคยมีเคสที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ที่ที่โดนเรื่องนี้มาแล้วนะครับ
ขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่ากศนเดิม ค้นหาเด็กเมียนมาที่หลุดออกจากระบบมาเริ่มต้นเรียนภาษาไทยใหม่ เพื่อให้สามารถเข้าเรียนโรงเรียนรัฐได้ แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะดึงเด็กทั้ง สองพัน คนเข้าระบบได้ครบทุกคน
ตอนนี้นี่ก็น่าจะมีโรงเรียนอยู่ประมาณ สามสิบ โรงเรียน นะครับ แล้วสกรเนี่ยเราก็มีอยู่ทุกอำเภอ ตอนนี้มันก็ยังมีมีประเด็นที่มันจะต้องมาพูดคุยกันเพิ่มเติมอีก สมมุติว่าเขาไม่ประสงค์ที่จะเรียนหลักสูตรของไทยเลย อย่างเงี้ยจะจะทำอย่างไรนะครับ
วิทมนต์เกริงสันเทียถ่ายภาพ พรทิพย์พ่วงใหญ่ Workpoint News รายงาน